สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ ก่อนที่จะไปดูกันคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยว่าคาบสุดท้ายน้องๆเรียนวิชาอะไรเอ่ยคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ และคลิปนี้พี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีนั่นก็คือชุดสูทรถซิ่งนั่นเองนะคะบอกเลยว่าเขาแจกตั้ง 25,000 ชิ้นนะคะ ซึ่งขอโทษด้วยที่มาทำคลิปช้านะพอดีว่าพี่แป้งยุ่งมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะวิธีทำของฟรีชิ้นนี้เนี่ยง่ายมากๆนะคะน้องๆประมาณ
และ
15 นาทีหรือ 10 นาทีก็ได้ของฟรีแล้ว เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะน้องๆคนไหนบัญชี Roblox อายุไม่เกิน 13 ไม่สามารถเข้าไปเล่นแบบนี้ได้นะคะ หลังจากหมดอีเวนต์นี้นะคะ จะมีทรงผมนะคะทั้งชายทั้งหญิงเข้ามานะคะน้องคนไหนที่อายุยังไม่ถึงเนี่ยไปปรับก่อนนะพี่แป้งชมสอนปรับแบบไม่ใช่บัตรประชาชนให้น้องๆแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปของพี่แป้งชมได้เลยที่สอนไว้
และเมื่อน้องเข้ามาแล้วนะคะให้น้องกดด้านซ้ายมือนะคะอันที่อยู่ด้านบนที่พี่แป้งชมวงกลมให้ตอนนี้นะคะ จากนั้นน้องๆจะเห็นว่า quest เนี่ยน้องๆจะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่ง quest เนี่ยมันง่ายมากนะคะน้องๆและมันจะมีสต็อกบอกอยู่ว่าตอนนี้ของเหลือเท่าไหร่แล้ว จากนั้นนะคะให้น้องกดออกได้เลยนะคะ แล้วให้น้องเนี่ยกดนะคะรูป map จากนั้นให้น้องนะคะ มาตรง Racing and Obby ตรงนี้ได้เลยพอน้องๆกดมานะคะ ให้น้องเนี่ยเดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยนะคะ มันจะอยู่ด้านหน้าของเรานะคะ เดินตรงมาแล้วให้น้องเนี่ยมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วเข้าไปในวงกลมคำว่าสตาร์ทได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราเข้ามาในวงกลมแล้วนะคะ เขาจะให้เราเลือกระดับนะคะ ว่าจะเอาความยากแบบไหนเลือก easy ได้เลยอันบนสุดค่ะ จากนั้นให้น้องแตะหน้าจอทีนึงนะคะ จากนั้นนะคะ ใครที่เล่นในคอมเนี่ยทำการกดค้างนะคะพี่แป้งไม่รู้ว่าในมือถือเนี่ยต้องทำยังไงถึงรถมันจะวิ่งนะคะ กดค้างที่หน้าจอก็ได้ค่ะน้องๆทำยังไงก็ได้ให้รถมันวิ่งก็พอนะคะ จากนั้นเนี่ยการที่เราจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยนั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องทำการเล่นแบบนี้นะคะหรือเข้าไปในวงกลมเนี่ยทั้งหมด 5 ครั้งแต่ต้องเล่นให้จบนะคะ เมื่อเราเล่นจบเนี่ยจะชนะก็ได้หรือจะแพ้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะน้องๆเราจะนับว่าน้องๆเนี่ยเล่นทั้งหมด 1 ตานะคะจะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ จากนั้นน้องก็เข้าไปในวงกลมใหม่แล้วน้องก็กดเลือก easy เหมือนเดิมนะคะทำการเล่นเหมือนเมื่อกี้เลยจะแพ้หรือชนะก็ได้แค่เราเข้ามาเล่นทั้งหมด 5 รอบนะคะ และทุกครั้งจะต้องเล่นจบตานะคะเพราะน้องๆเนี่ยเล่นจบปั๊บนะคะ มันจะขึ้นปลดล็อกนะคะ ว่าเราเนี่ยได้ของฟรีแล้วเรียบร้อยนี่จะขึ้นแบบนี้นั่นเองให้น้องกดโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นกดปุ่มด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า claim item มาให้เราแล้วน้องกดปั๊บ item 0 Robux จะขึ้นมาแล้วน้องสามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ใครที่ได้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ